UBC Academy Fantasia ซีซั่น3
แล้วค่ะ ตอนนี้พวกเราเนี่ยก็อยู่กันมาครบ 10 วีคแล้วเนาะ
เหรอ
ใช่แล้วถูกต้อง แล้วก็ปิดบ้าน AF เรียบร้อยแล้ว
ครับว่ามา
เนี่ย เราก็อยากจะถามเพื่อนๆว่ารู้สึกยังไงบ้างที่เราจะออกไปอยู่กับบนโลกแห่งความจริงแล้ว
รู้สึกไง
ก็
ต้าว่าไง
ตอนแรกก็รู้สึกใจหายอ่ะที่จะได้ออกจากบ้านแต่พอได้มาออกมาจริง ๆ ก็ได้เจอผู้คนมากมาย เจอแฟนคลับที่ให้กำลังใจเราเราก็รู้สึกชื่นใจแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากด้วยค่ะ
ใช่
อยากรู้ว่าแต่ละคนปรับตัวเปลี่ยนแปลงยังไงกันบ้างเริ่มจากก้อก่อนนะครับ
ครับ
ก็ถามครับ
น้ำหนักขึ้น5 โล
อ้วนขึ้นนิดหน่อย
5 โล5 โลเอง
อะไรเงี้ย
ก็ไม่ต้องคงไม่ต้องปรับอะไรมากส่วนใหญ่
ผู้ใหญ่มาก
เก่งอยู่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
ผู้ใหญ่มากขึ้น
ถูกต้องเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เราต้องรู้จักเวลาแล้วก็บริหารเวลาของเราให้ดีขึ้นด้วยค่ะ
ก่อนเข้าบ้านกับออกมาแล้วเนี่ยชีวิตเปลี่ยนไปเป็นยังไงกันบ้าง
รู้สึกหายใจ
ยังไม่ทันรู้เลย
ที่รู้สึกแปลกมากก็คือ พอเราออกมาแล้วมีคนที่รู้จักพวกเรากันมากขึ้นครับ ซึ่งก่อนเราเข้าบ้านอาจจะมีคนรู้จักพวกเราแค่นิดเดียวแต่หลังจากออกจากบ้านแล้วเหมือนกับมีคนรู้จักน้องๆเพื่อนๆพวกเรามากขึ้น
แล้วความรู้สึกเป็นไงบ้างคะพี่โดม
ความรู้สึกตอนนี้ก็ยังงงอยู่เลยครับ แล้วก็รู้สึกดีใจมากที่มีคนเขามาให้กำลังใจ AF3 มากขนาดนี้ครับ
มินอยากรู้มากว่าสุดยอดของนักล่าฝันเนี่ยมันมีความรู้สึกไงพี่
ตอนที่ได้รับรางวัลนั้นยังแบบพี่ยังมีความรู้สึกว่าหน้าชาอยู่เลย แล้วตอนนี้
ปล่อย
ก็คือหน้าชาแล้วเหมือนว่ามันตื่นเต้นฟังอาต้อยพูดไม่รู้เรื่องเลยตอนนั้นคือลอยไปหมดเลย ตื่นเต้นมาก แล้วก็พอนอนตื่นมาเมื่อเช้ายังคิดว่าตัวเองฝันอยู่เลย
เราก็อยากจะรู้กันว่าวีรกรรมของเพื่อนๆในบ้านเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างคะพี่โด่ง
อ้าว
ก็พูดไงก็พี่โด่งก็ชอบอาบน้ำถึงเช้าไงอะไรเงี้ย
แค่ถึงเช้าเอง
เขาจะอะไรขัดฟันแปรงฟันขัดฟันแปรงฟันขัดฟันแปรงฟันแล้วก็ครีม
แล้วก็เอาฟันออกมาแปรง
แล้วก็ครีม
ไม่ใช่
เนี่ยไอครีมทาหน้าเนี่ยครีมทาหน้าเนี่ยนะเขาไปทาหน้าแต่พี่โด่งนี่ทา
โอ้
ทั้งตัวครีมทาหน้าทาทั้งตัวไม่พอต้นขาต้นแขน
เดี๋ยวขอเสริม ปกติสำลีอ่ะมันแพ็คหนึ่งถุงขนาดนี้ใช่ไหมวันนั้นทุกคนก็ใช้เหลือประมาณแบบว่าเกือบค่อนถุงไง
ครับ
แล้วทุกคนกลับมาแต่งหน้าแบบจาก
ผู้หญิงแต่งเยอะมาก
แต่งเยอะมันก็ต้องเช็ดหน้าเยอะใช่ไหม
พี่โด่งจัดก่อนเลย
จัดก่อนล้างหน้าก่อน พอผู้หญิงเข้าไปในห้องน้ำเสร็จ
สำลีหาย
เหลือแต่ถุงเปล่า
พี่โด่งเอาไปเช็ดอะไรเหรอ
ไม่พี่โด่งเขาไม่มีผ้าเช็ดตัวเอาไปเช็ด
แต่ในช่วงวีคหลังๆอ่ะที่เหลืออยู่ 5 คนคือมันจะมีความสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆไง ก็เริ่มจะมีการทำอะไรที่มัน ไม่ควรจะทำให้พี่ๆได้เห็นได้ดมอะไรเงี้ย มันก็เริ่มมากขึ้น แล้วแบบที่แน่ๆคือผู้ชายมันเหลืออยู่3คนไงผู้หญิง2คน มันลุมพี่กัน บทมันจะเดินมามันก็ อุ๊ย นินเติร์ด อย่าทิ้งนินไป อย่าทิ้งนินไป
มีนัดแฮตทริกด้วย
แฮตทริกด้วย
แฮตทริก
3ลูกติด แล้วบอกขอบอกว่าถ้ากลิ่นขนาดนั้นคิดว่าช้างคงไปตายกันในท้องกันเลยทีเดียว
สุดท้ายแล้วคำถามสุดท้ายแล้ว มีอะไรจะฝากถึงแฟนๆฝากถึงคนดูบ้างไหมครับ
เป็นตัวแทนขอบคุณ แฟนๆคลับทุกๆคนเลยนะครับสำหรับที่ ดูแลแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราทั้ง 13 คนมาโดยตลอดตั้งแต่อาทิตย์แรกจนถึงอาทิตย์สุดท้ายเลย ทั้งที่พวกเรารู้จักแล้วก็ไม่รู้จักทั้งที่เคยเห็นหน้าและไม่เคยเห็นหน้านะครับ สำหรับทุกคะแนนพวกเราเชื่อว่าพวกเรารู้สึกได้เนาะที่แบบแต่ละอาทิตย์ที่เราได้อยู่ต่อเรื่อยๆหรือแม้กระทั่งคนที่ออกไปก่อนก็คือรู้สึกภูมิใจและชื่นใจซาบซึ้งกับ พี่ๆเพื่อนๆที่เขาให้กำลังใจเรานะแล้วก็ที่สำคัญเลยครับ พี่ๆทีมงานที่ดูแลพวกเราอยู่ทั้งที่ทีมงานทุกๆฝ่ายเลยครับที่คอยดูแลเราตลอด 10 วีคขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ด้วย
ขอบคุณมากๆ
แล้วเราก็ต้องขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ